สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันกับแก้วอีกแล้วนะคะ คำเตือนค่ะ วิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ อ่ะ เมื่อวานได้ไหมคะ เมื่อวานได้ไหม เมื่อคืน เมื่อคืน เมื่อคืนนะ ไปย้อนคลิปนะ ถ้าใครบอกว่าไม่ได้ก็ไปย้อนคลิปนะ ไปย้อนคลิปได้นะคะ เราลงอยู่นะ อืม เอาอะไรมาทับก่อน ได้อะไรบ้างดูเอาเองเลยนะคะ ถ้าใครไม่ถ้าคลิปมโนก็ไปดูใน อ่า ใน ในคลิปนะ ในคลิปนะฮะ มาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ได้ตามนี้แหละค่ะ ดูเองนะคะ ว่าได้อะไรบ้าง อันนี้ไม่ได้ อันนี้ได้ได้ได้นะคะ นี่นะทุกคน ถ้าถ้าวันไหนที่เราเราไม่ได้ลงคลิปนะคะ ว่าจะลงคลิปให้มันเร็วๆ ก็ไม่เร็วสักวันนะทุกคน อืม เวลาไม่ค่อยว่าง ประมาณนี้เด้อ พี่น้องเด้อ นะฮะ ใครชอบหุ้นนะ แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครชอบหุ้นนะ คุ้มมากๆเลยนะคะทุกคน มาค่ะ รอบต่อไปกันเลยนะคะ รอบเย็นก็จะมีอีกประมาณ แปดหุ้นนะ แปดหุ้น ก็คือเยอะมากนะคะทุกคน แปดหุ้นน่ะ อยู่ในกลุ่มอีกแบบเยอะมาก วันหนึ่งคำนวณประมาณ สามสิบสี่สิบ หุ้นนะ ใบแบบนี้แหละ ใบละสามหุ้น นี้ นี้ทั้งปกติแล้วก็ วี ไอ พี เกาหลี ไต้หวัน ลาว เอ็ก ลาว เอ็ก ลาวทีวี นอยสตาร์ อะไรเงี้ย อยู่ในกลุ่มหมดเลยค่ะ สามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะคะ สามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะ ถ้าไปแค่นี้นะคะ แต่เราจะไม่ได้เจาะให้นะคะ เราวินให้นะ แต่ถ้าใครชอบเจาะก็ สามสองสามหกสามเก้าสี่ศูนย์สี่สามสี่เจ็ดนะ นี่วินเอาเด้อ ศูนย์สี่นะ อืม อ่ะ นี่นะคะทุกคน ไปตามใบเลยจ้ะ ไม่อธิบายเยอะนะ ถ้าใครดูคลิปเราบ่อยๆก็จะรู้ว่าเราจะไม่พูดอะไรมากมาย ถ้าเราอยากพูดเราพูด <laughs> แหม ชอบตามนี้เลยนะคะทุกคน ไปสามสี่ได้นะ ดูสีให้ดีนะคะ ชอบสีไหนไปสีนั้นนะ สีน้ำเงินสีดำ ชอบตามไม่ชอบผ่านนะ ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะทุกคน ขอให้โชคดีนะคะ